APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านยกกระชับปรับรูปหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี เปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับเทคนิคใหม่ APEX Fast Moving Technique ยกกระชับให้ผิวกลับมาตึง ที่สำคัญยังช่วยสลาย fat หรือไขมันสะสมใต้ชั้นผิว ได้ด้วยการทำเพียงครั้งเดียว กับนวัตกรรม Oligio ที่อาศัยเทคโนโลยี Monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นวิทยุความถี่สูง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของเกาหลี ถือเป็นการตอกย้ำว่า apex เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง สำหรับ APEX Fast Moving Technique by Oligio กับโปรแกรม Oligio ถือเป็นการยกกระชับพร้อมสลายไขมันชั้นลึก ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าว จะปล่อยความร้อนลงสู่ผิวหนังชั้นลึก เพื่อฟื้นฟูและยกกระชับผิวได้อย่างครอบคลุม แน่นอนว่าคุณสมบัติรอบด้านทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ใช้เวลาทำต่อครั้งไม่เกิน สี่สิบ นาทีเพียงหนึ่งครั้ง ก็สามารถเห็นผลลัพธ์ผิวจะยกกระชับขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ซึ่งผลลัพธ์ดังกล่าวสามารถอยู่ได้นานถึง สิบสอง เดือน ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคล นอกจากนี้ Oligio ยังจะคอยกระตุ้นให้ชั้นผิวผลิตคอลลาเจน และอีลาสตินใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นการฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงตั้งแต่ระดับโครงสร้าง ผิวจึงยิ่งดีขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งนี้ Oligio ใช้ระบบ Cooling Gas ที่ช่วยให้ความร้อนกระจายสู่ผิวด้านบน และปล่อยพลังงานได้อย่างตรงจุด จึงช่วยลดความเจ็บปวดขณะทำได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยงานนี้ ดอกเตอร์ปาร์ค ยังจิน แพทย์ที่ปรึกษาของบริษัทวอนเทคเอเชียประเทศเกาหลี เดินทางมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์แก่แพทย์ประจำ APEX Medical Center เพื่อเป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมด้านความงามอย่างแท้จริง และนอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณมาริโอ เมาเรอร์ มาร่วมแสดงความยินดีกับการครบรอบ ยี่สิบแปด ปี apex พร้อมแชร์เคล็ดลับหน้าเด็กแบบฉบับคุณโอค่ะ
ค่ะก็งานในวันนี้นะคะ APEX Medical Center ของเรานะคะ เปิดตัว Oligio นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยกกระชับตัวใหม่นะคะ ที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องวิทยุคลื่น อาร์ เอฟ นะคะ ก็มาเปิดตัวครั้งแรกที่ apex ของเรานะคะ
ก็เราได้รับเกียรติจาก อาอาจารย์นะครับ คุณปาร์คนะครับ ได้มาสอนวิธีเทคโนโลยีใหม่นะครับ คือ fast moving technique นะครับ ใช้เวลาในการทำรวดเร็วแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะเป็น Monopolar ไอ เอฟ หรือว่าคลื่นวิทยุนะคะ ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ลดไขมันส่วนเกินบนใบหน้าได้ทำให้หน้ามีความกระชับ แล้วก็เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ซึ่งทาง apex ของเรานะคะเป็น คลินิกที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดังนั้น โอ จี โอ เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับคนไข้ในหลายๆกลุ่มของ apex นะคะ ฉะนั้นเราก็แนะนำกับคนไข้ว่าถ้าใครอยากสนใจในเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาเรากับที่ apex ได้นะคะ ทุกสาขา ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
ทำไมถึงเลือกพี่มาริโอมาครับ
อ๋อ น้องมาริโอ้คะ ก็คือน้องมาริโอ้เนี่ยเป็นตัวแทนของคนในวัย อ่า กลางๆ คือไม่วัยรุ่นมาก แต่ก็ยังอายุไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ซึ่งคนไข้กลุ่มเนี้ยค่ะ เป็นคนไข้จำนวนมากเลยที่มาปรึกษาเรานะคะ คือมีปัญหาของผิวตามวัยบ้างนะคะ แต่ยังไม่เยอะมากเกินไป แล้วเขาก็ยังลังเลใจว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดีนะคะ ประกอบกับน้องมาริโอ้เนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นคือก็เป็นคน อ่า เป็นดาราที่เหมาะสมทั้งวัยแล้วก็การดูแลตัวเองที่เราก็อยากจะเชิญคุณมาริโอมาค่ะ
และอย่างแนวทางของ apex อะครับปีต่อไปอะครับจะเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ apex ของเราก็ยังมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคนิคสำหรับแพทย์ของ apex นะคะ เพื่อทำให้เทคนิคการทำของเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่น และก็ได้ผลดีที่สุดกับคนไข้ด้วยค่ะ
ก็นะครับ apex เราอยู่มานานนะครับ ยี่สิบแปด ปี เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรของเราให้เรื่อยๆนะครับ ทั้งในเรื่องของการเทคนิค ผลิตภัณฑ์ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของเรานะครับ ให้เราเชื่อมั่นได้ว่าถ้าอยากดูแลเรื่องของความสวยนะครับ ก็ให้เชื่อมั่นในคลินิก apex ได้เลยนะครับ
อย่าง ยี่สิบแปด ปีมันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาคนไข้ให้ความไว้วางใจ apex เพราะเราจริงใจนะคะ อันนี้คือจุดขายของเรานะคะ คนไข้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไข้ทำปุ๊บแล้วหายไปเลย คนไข้แนะนำนะคะ ทำต่อแนะนำเพื่อนๆญาติๆมาทำ เพราะว่าเขาเห็นถึงความจริงใจและผลลัพธ์ที่ดีนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเราเน้นความปลอดภัยนะคะ เทคโนโลยีทั้งหมดที่นำเข้ามาใน apex นะคะ ทันสมัยและปลอดภัยและเห็นผลได้จริงนะคะ รวมถึงแพทย์ของเรามีความเชี่ยวชาญนะคะ อย่างที่บอกไปดังนั้นคือนี่คือการการันตีว่า ยี่สิบแปด ปีของเราเนี่ยจะคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ดีๆนะคะ และทำให้เป็นปีที่ สิบเก้า ที่ดีขึ้นไปต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วเห็นว่าเอ่อเรื่องสาขาครับเพราะว่าเห็นว่าปีนี้ขยายแบบเรื่อยๆเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เรามีนโยบายที่จะขยายสาขาเพื่อรองรับกับลูกค้าที่อยู่ แต่ละทั่วประเทศมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้รับการบริการที่ทั่วถึงครับ
ค่ะ แล้วก็ต่างประเทศเราก็เริ่มมีแล้วนะคะ ต่างประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างคนไข้ต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็เริ่มมีแล้วนะคะ ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกท่านนะคะ คนไข้ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเรามาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะ apex ของเราสัญญาว่าเราจะพัฒนามุ่งมั่นนะคะ ในการนำเทคโนโลยีดีๆนะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆมามอบให้กับคนไข้ทุกคนนะคะ ตอบแทนความไว้วางใจที่ให้เรามาตลอดนะคะ ก็อย่างไรถ้ามีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณและความงามนะคะ สามารถมาปรึกษา apex ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ห้าสิบ สาขาค่ะ
ทางทีมแพทย์ของเรายินดีรับฟังคำมารับแก้ไขปัญหานะครับ ได้ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้มาร่วมแสดงความยินดี ยี่สิบแปด ปีของ apex ค่ะ
ครับเอ่อวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับ apex ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีครับ
อืม
อื มวันนี้ก็ได้ได้รู้วิธีการแบบว่าดูแลผิวพรรณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่นี่เขาก็เชี่ยวชาญแล้วก็เรียกว่าเรื่องของการดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยครับมาที่นี่ได้เลย
อืม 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 ส่วนตัวโอเองมีเคล็ดลับดูแลผิวดูแลร่างกายยังไงบ้างให้เป๊ะตลอดเวลา
ผม ของผมก็พยายามพักผ่อนเยอะๆครับแล้วก็พยายามเอ่อที่พลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการทาครีมบำรุงครับแล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยครับ
อืม